เอา สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้อง เพราะว่าไลฟ์สดบ่ได้ครับ สัญญาณมันบ่มี ว่าหั่นก็เลยเฮ็ดคลิปอีกต่อเลยนะครับพี่น้อง หลังจากที่โจมขอนขึ้นมา บ่หมานปานใดครับพี่น้อง บัดนี้ก็เลยสิเอาแหหว่านเอาครับพี่น้อง บัดนี้ เนี่ยพอได้ปิ้งอยู่ครับเนี่ย ปิ้งกินข้าวจะค่ำก่อนพี่น้อง มา มา มาเล่นหนองปลาอยู่กลางทุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ่อลุงแม่ป้าน้าบ่าวอา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ขอบคุณเอื้อยนำว่าหั่นนะครับ พี่ย่า เพิ่นโอนเงินมาให้ 1,000 นะครับ ขอบพระคุณเอื้อยนะครับเด้อ นะครับ ติ้งหนองมาว่าหั่น เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดทางเพจหลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับ สิไลฟ์สดขอบคุณเพิ่น แล้วก็สิร้องเพลงสู่เพิ่นฟังนำมื้อแลงเนาะครับเนาะ จังใดถ้าติดตามทางเพจหลอยวันแมนโชว์เด้อมื้อแลงเด้อ หลอยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับ มื้อแลงสิ นี่ล่ะครับทีมงานผู้บ่าวไทบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ว่าหั่นเอื้อยเพิ่นโอนเงินมาให้ 1,000 บาท จากพี่ยานะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ เอ้า มา มานี่ แล้วล่ะปิ้งของพ่อข่อย โอ้ หัวแต่ปิ้ง โอ้ย ไปได้เชฟใหม่เฮา
หนาว
ครับ โอ้ มาหาปลาจนหน้าแดงพี่น้องครับ แม่นบ่เนี่ย หาปลาจนขึ้นหน้าแดงเลย
เดี๋ยวขึ้นฟังดู หนาวเด้อพี่น้อง
หนาว หนาว
หนาว หนาวแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว
เอา
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
ยอมแล้วติ ขึ้นแล้วติ
ยอมน้ำ
ผู้ใดอยู่ในหนองเดี๋ยวนี้
บักชลนกก็บัก
เต้
สี สี
เอา นี่ครับ ดังไฟกองใหญ่ๆ ทึดๆ อยู่นี่ อีพ่อเพิ่นอยู่บ้านนี่เด้ เพิ่นได้แหมานำ แต่ว่าตอนนี้ไปบ่ได้ละ หน้าแดงแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้
ปีใหม่ครับ ปีใหม่
ปีใหม่ พ่อบักสะจวดเข้าไป เลยผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยได้กินปานใดพี่น้องครับ เพิ่นมาเห็นลูกหลานมา เพิ่นก็เลยมานั่งนำ เออ กินข้าวแล้วบ่ว่าหั่น
กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้วเนาะพ่อเนาะ โอ้ นุ่งเสื้อแล้วทั้งหมดก็สิแล้วแล้วเนาะ ผู้ใดอยู่ในหนองในบัดเนี่ย รายงานตัว
นกกระปีน
โอ้ย พุ่นน่ะ
เอ็นอยู่นั่นแหละ ย่างไปตรงนั้นแหละนก
เอาให้มันได้หลายๆ เด้อ พอได้ป่นมื้อแลง
เอาโลดเด้อ แหเอ็นน่ะก็ได้
เออ ผู้ใดตามๆ อยู่บนสีแดงบ่ โอ้ แน่นอน ตามๆ อยู่บนน่ะ น้องแดง น้องแดง มา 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 เอาแหมา เอาแหมา ไผสิลงบาดเนี่ย ผู้ใดหนาวก็เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนผ้าแล้วก็
บ่ต้องห่วง ปลาค่ออยู่นี่
แม่นบ่
เออ
โอ้ย นั่น
เออ โยโย่ ใส่ล่ะ เอามาให้เบิ่งนะ เอาขึ้นมาแดง เอาขึ้นมา ใส่ล่ะปลาค่อน่ะ เห็นไป เดี๋ยวย่างเบิ่งนำน้องก่อนพี่น้อง อ่ะ ใส่แดง ใส่
เดี๋ยวครับ ห้าวอยู่ครับ
ห้าวอยู่ติ ทางนี้กำลังห้าวอยู่ ทางบนดังไฟถ่าอยู่บนน่ะ ได้บ่ปลาค่อมีบ่เด้นี่
เดี๋ยวออกแล้วบ่จัก
เอาขอนขึ้นเบิดแล้ว เอาขึ้นมาพี่ เอาขึ้นมาพี่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งน้ำพี่ตั้งพี่ไหม ใส่ล่ะ โอ้ยโย โอ้ย ล้างออก ล้างออกก่อน ล้างขี้ตมออกก่อน ก่อนเอาขึ้นมานั่น มันใสๆ จักบาทก่อน กำลังยอกยอกอยู่พุ่น มีจากปากเลยบาดนี่ บังไฟ บังไฟ โอ้ มาพี่ มาพี่ มีมาแล้วพี่น้องครับ โอ้ เต็มเผาเลยพี่น้องบาดนี่ ไปไป เอาไปปลด เอาไปปลด มาแล้ว มาแล้วเนี่ย น้องแดงคนเดิมจัดไปนะครับ โอ้ เต็มแหเลยบาดนี่ แต่เอากล้องหน้าพี่น้องเบิ่งก่อนบาดเนี่ย ใส่ละกล้องหน้าก่อน โอ้ เอากล้องหน้ามา เอากล้องหน้ามา พูดนะ ใส่ละปลาได้จักตัวอยู่ในถังนี่ โอ้ย นี่ได้ปลาพี่น้องครับ พอได้กินแลงอยู่ดอก ปันกันไปป่นไปปิ้งมื้อแลง โอ้ย พูดนะ
ต้องมันเลิกคือบานนี้
เนี่ย นี่แห เอ้ย บังนี่ไหม
บางทีมีแต่แห ติดแหข่อยขึ้นมาเบิดได้ปลาม่วน
ปาด พูดนะ จากปากเลย
ดีแฮง
ขอนนี่บ่หมานเลยพี่น้องครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ครับ บ่หมานเลย บ่คืองวดก่อนเลย เอ้า ผู้ใดมักหว่านแหบัดนี้ลงไป ทีมงานเฮา พูดนะ
เป็นปุ่มๆ เลย
โอ้ย สะพอมันคั่นเอาผู้เดียวเนาะ บักแดงเนาะ มึงเนาะ
ปลาธรรมชาติ จะว่าบ่หมานได้ซ้ำนี่
อุ้ย
โอ้โห ได้น่ะ
ปลาอยู่หนองเนาะ บ่ธรรมดา โอ้ เตะขากล้อง พูดน่ะ ลวดลาย ลวดลายอยู่ ลงบ่นกน้อย ลงบ่ ปลาคอตัวนั้น นกน้อยอยู่ข้างนั้นแม่นว่านั่น โอ้ มีปลาคอพร้อม เนี่ย ไปใส่ละ โอ้
อัน คันแม่นข่อยเอาแหดังนี่ให้เจ้า ข่อยมารอบหน้า มันสิได้กินปลา
นั่นแล้ว
บ่ได้ บ่มีแหตึก
ลอยลาย ลอยลาย
บ่กล้าไปยืมเจ้านี่บาท
มันแหงามเนาะ แหงาม
ลอยลาย ลอยลายอยู่บาดนี่
เอาดังเขียวตึกก็บ่หมานเท่า
ใช่ละตัวปิ้งข่อยบาดนี่
โอ้ย เอามันขึ้นบ่หมานเท่า
เขาเผาดีเลยวะ
เนาะ เต็มเผาเลยบาดนี่
ปลาดุกเนาะ ตึกมักไว้
ถ่ายรูปเลย
พูดน่ะ พูดน่ะ บางทีล่ะ
ถ่ายรูปไว้เลย
ลอยลาย ลอยลายอยู่พูดน่ะพี่น้องครับ แม่นหยังล่ะปลาคอน่ะ โอ้ย ปลาดุกตัวนั้น
ปลาไตเห็นบาดเดียวเลยว่ะ
เอาปลาคอก็มีตัวนั้น
ไปก็ไปว่านลงอันกลางหม่องเก่านั่น
สนุกตึกแล้ว
หม่องอยู่ขอนนั่น หม่องขอน
ตึกอีกบ่แดงเนี่ย
ตึกครับ
เออ จัดไป จัดไป สารปีปลาคอข่อยบัดนี่ เฒ่าพ่อข่อยไปบ่ได้แล้ว นั่งเพลียอะไรเลยเนี่ย หน้าแดงงวดๆ เลย ผิงไฟบ่คือหน้าแดงซะเด้ ถ้ากินข้าวจะค่ำก่อนพี่น้องครับนี่ ว่างันไลฟ์สดบ่มีสัญญาณก็เลย ขออนุญาตเฮ็ดคลิป พี่น้องเพิ่นว่าเฮ็ดคลิปเอาซะ ไลฟ์สดภาพมันมั่วเพิ่นว่า นะครับ แน่ ปลาคอดูว่าซั่นนกว่า ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย ปลาขี้เดือดปลาหยังนั่นละ ปลา
พลิกทางอัน
หว่านแหเอาพอได้ไปป่นมื้อแลง
ทางมันอัน
บ่หมานคืองวดก่อนเนาะ งวดก่อนนี่ยังว่าเต็มขอนเลยในงวดก่อนนี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ ครับ พอดีต้มป่น พอดีอ่อม อ่อมใส่ผักชี
มื้อนั้นต้มส้มกับอันพานเบี้ยวคักขนาดเลย
โอ้ยโถ
ต้มส้มปลาดุกนี่ มาก็ต้มแล้วเฮาพานเบี้ยวก็มาแต่พุ่นพอดีบาด
เออ พอดีเลยพานเบี้ยวมา
มาแต่อัน
โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ หลายๆ หลายๆ ว่าแล้วพุ่นน่ะ
นั่นล่ะครับ ครับ
เอ้า
โอ้ ภาษาคำปลาไหลดิ โอ้ย หนู
เอ้า ปีน ปีไหนมันก็มาตึงแหอยู่ได้ จะบ่จื้อบ่ คนสูงสูง คนหุ่นประมาณเจ้านี่แหละ
เอาอีกจัก 2-3 บาทแดงในการเลยล่ะนี่เนาะ
จื้อใหญ่อยู่
เนี่ย พอได้ไปป่น นี่ล่ะ ผู้บ้านหมานได้หลายกว่าหมู่เด้อ ปันปลามาเนี่ย ผู้บ้านมันหมานได้หลายกว่าหมู่เด้อเนี่ย ผู้นั้นยังเต็มตาแหอยู่แม่ง
ได้หลายดีเนาะ
ครับ
แหดังนี่โพด
ห้อยบาทละโล
โอ้ย
คันรวมเบิดชุบปลา
เอาคันนับก็โลอีหลีแล้วนี่ นี่ บาทหนึ่งนี่สิเป็นโลเลยนี่
กิโลแล้ว
เปียตัวหนึ่ง
ดังนี่เฮาว่าให้
โอ้ย ถ้ากินข้าวจะค่ำก่อน
ไว้ให้ลูกให้หลานตึก
ที่แรกว่าสิมาสูบหนองก็สิบ่คือดอก บ่สูบดอก เอาไว้ถ้ากินโดนๆ ซะ แม่นบ่พะล่ะ สูบบ่ได้เด้อเนาะ
สูบก็เบิดแล้ว โอ้ย อย่าไปสูบมันไม่ เฮาอยากกิน
เนี่ย ปลาคอครับ ตัวนี้กำลังเผางามๆ เลยพี่น้องครับ ปิ้งปลาคอ ปิ้งปลาคอ สวยๆ เลยนะครับ
แต่งตัวโก้เลยได้บ่
แต่งตัวโก้บ่ เซาลงหนองแล้วบ่
โอ้ย เซาแล้วได้
โอ้
ให้มันซ่าซะลงผู้แต่งตัวบ่โก้
บ่หมานคืองวดก่อน งวดนี้พี่น้องครับ กลางทุ่งกลางท่าคือเก่า แต่ว่าบ่หมานคืองวดก่อน แต่ว่าหว่านแหเอา
สีแดงมัน
เพียผู้หมานมันน้องแดงนี่หมานเลยล่ะตัวเนี้ย
กิบปุ่ม
เก็บไหมลูกพี่ เหยียบเด้อนั่นเด้อ ระวังเหยียบเด้อลูกพี่เด้อ
จังได๋คัดหลัง
บ่ได้แม่บอกนกหน่อย
มือคัดหลัง
บ่กล้าบายปลาดุก
โอ้ ปลาดุกติ
ย่านใจหาย ย่านกระทืบมัน
เต้ ใส่กกหูมาโลด
เออ
โอ้ อีพอเราสิไปจีแล้ว เอามา มา นั่นล่ะเนี่ยเสียบของเรานั่น ปลาเสียม ปลาเสียมตัวนั้น ถ้ากินปิ้งปลาคอจะได้กินข้าวจะค่ำก่อนสะดอก
โอ้ย กินข้าวจะค่ำแล้วมันยังแซ่บ
แม่นพอแม่น โอ้ย เอาตั้งท้องมันใส่เนาะ
เขาสิจะว่าต้องเจ้าแล้ว โอ้ย อยากกินน้ำเหล้า
มาเด้อ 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 พี่น้อง มาเด้อ แฟนคลับ FC ครับ สุขุมสุขคนครับ โอนถ้วยแก้วข่อย เอาหว่าน ผู้ใดมักหว่าน เอาอีก ตวด เอาอีก เอามาพี่น้องครับ บัดนี้ ปุ้ย เผาปลาจนไหม้พี่น้องเอ้ย ผู้หว่านแหอยู่หนองกะหว่าน เสียบไม้เปลี่ยนสูตรแล้ว <clears throat> ถ้วยแก้วไหมพี่น้องเอ้ย คักหลาย
จีแหละบาดนี้
จีเอาบ่ เอาโลด เอาโลด
จีแหละ จีแหละ
เขายังปั่นหนึ่งพอดี เกือบบ่ทัน เนี่ยนะครับพี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ จวดจาดก่อนบัดนี่ โอ้ย ผู้หนามาจีเลย พอมาจี พอจีเลย
จีเลย จีเลย
กินอยู่เฮือนบ่แซ่บคือกินอยู่ป่าเด้
โอ้ย บ่แซ่บเนาะ
ใส่เกียร์อยู่บ่
พี่น้องครับ
เขาตึกแหครับ ได้เขา
ครับ
เอิ้นมาปลามากิน โอ้ย บ่ได้ไปดอกว่ะ
ผู้ใด ผู้ใด
น้องหน้าแม่เด้ พวกข้าเขาปีมันก็ห่วย
อยู่ไกลปะ
ยุทธการ
โอ้อยู่ตะการมึง
บ่ได้ไกลเลยบ่ไปไกลกว่า
โอ้
45โล
มาครับมาพี่น้องครับมาเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ FC สุขุทุกคนครับที่เป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน
ตายเบิดใหม่ประคอน่ะ เมื่อนั้นเขาไป
เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดทั้งเพจ
ตึกเมื่อนั้นเขาหือหญ้าไปไว้เขาพอดีเขาตีไว้เขาตึก
ร้องเพลง มื้อแลงนะครับ ม่วนซื่นกัน
ปลาปีนี้มันตายนะเขาเจ้าว่า
ตายเลย
อยู่ไสก็ตายผมเห็นอยู่กันอยู่หม่องผู้ผมไปสูบอยู่พุ่นไหม
ปีนี้ปลาตายเด้อ
ตาย กระโดดขึ้นมาตายต้องโขกไหม
เออทั้งกลางมันบ่มีหญ้าเนาะ เฮาวานแหไว้เฮา
ครับพี่น้องครับ
หือหญ้าออกแล้วเฮาวานลงไปเฮาหาขึ้นมามีแต่หัวประคออยู่
กินอยู่กลางน้องปลาเนี่ยชุดยอดเลย
เฮา บาดนี้บาดสุดท้าย
เนี่ย
เฮา
แต่ละพระลาบ่กินติเจ้าปีผู้จริงไหม
ขาบมือเฮาเศร้าเลย
บ่ค่อยหิว
ห่วยบ่ค่อยหิวจังได๋เลย
ทำไมจังเขาตึกเฮาวะ
มันบ่ไล่ตัวเลย
โอ้บดหลายตัวแล้วบ่ค่อยหิว
บ่สิบ่ซื้อมันเลยมันสิกินซะแท้
ครับพี่น้องครับ
มันก็เดินมาจีนะมันจังแซ่บ
พลิกติล่ะ
มันสิพลิกเลย
มา
ไปอีเดินไปอีเดิน
สุดยอดพี่น้องครับ พี่น้องว่าอยู่บ้านเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งได้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่มียามใดบ่กิน
ผู้ใดเนาะโทรมาเนาะจะเฝ้าดูน้องเจ้าโทรมา เอาคมโทรมาสองรอบแล้วบ่ได้รับ
โอ้มีแนวป่าเด้อ
ข้าโทรอยู่ข้าอันนี้อยู่ ฮะ ว่าเอามานะ เอาขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องปากว่า
เอาผมนี่มันมานดีเว้ย
บักแดงมันหมานได้บักแดงมัน
มันบ่ได้ประคองใหญ่
แม่แต่มาเบิ่งนะมาเบิ่งนะ
โอ้ปลาดุกใหญ่
แม่ไม่อีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่เติบปลาดุกตัวนี้
มันบ่ได้ประคองใหญ่เศร้าเด้อ
คักพี่น้องคัก
นี่น้ำตะคำเนี่ย
มาพี่ครับ มาดึกเลย
หิว
พวกว่าไข่ เขาดีอย่างเจ้าละ ลงน้ำเด้อ
สุดยอดพี่น้องครับ ปลาใหม่ๆสดๆจากหนอง
มันจะเกี่ยวที่ไหน
บ่เว้ยบ่น่ะดินระดับอยู่มัน กำลังจีอยู่กับนี่
ตำก้อยนะเกือกเท้าแซ่บเด้เกือกเท้า
ดึกเสียไหมดึกเข้า
เนี่ยคนมันแง่เงี้ยเนาะ
<laughs> มัน
เอา
มักเกียกเท้าใช่ไหมอู้
กินก็มากินแบบนี้เงี้ยเลยนะ
หักข้อกินกับแก้วน้ำปลา
เนี่ยเขาเบิดเอาแล้วจ้ะ
เอาไหม
กินเหรียญได้บาทเขาเบิดแล้ว
กินบ่
เขาเบิดแล้วพี่น้องครับกินเหรียญได้บาทเนี่ย พอแล้วเด้อบาทเนี่ย เขาเบิดแล้วพอแล้วบาทเนี่ย เกือบบ่ทันมันได้กินจนเบิดไหมพี่น้องครับบ่ได้กินข้าวจนเบิดไหม โอ้ยเงือดไหล
อิ่มพอดีว่ะ เขาบ่เลยพอเลย
บ่เพื่อเพียหมูเลยกินผู้เดียวจนเบิดแม่พี่น้อง
กินเพื่อแล้ว
โอ้คน
ว่าน้ำกันจังแนวเลยเนาะ
บ่เข้าท่าเลยคนแนวไหนบ่เข้าท่าเลย
บ่เลยพอเลย
กินเพื่อจนเบิดดิ
ปลาร้าเนี่ยบ่เข้าท่าเลยพี่น้องเขา
กินผู้เดียวจนเบิด
ทิพย์มันกินเบิดผู้เดียว พิจารณาเจ้าของแนวนี้ หมู่ก็สิหิวอยู่ตัวนะ
แล้วว่ามันบ่มีปากเด้เลย
จังซี่ล่ะ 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 คันเว้าออกมาจังซี่ล่ะ
กำลัง 40 เต็มพอดี
คนกำลังนอนกิน กำลังนอน กำลังนอนกิน กำลังกินแซ่บ
40 เต็มพอดีปีนี้
โอ้ย หมู่มานะก็หลายๆ คนเข้าติ๊บเดียวหมู่ก็สิอยากอยู่ตัว บ่คิดพ้อนั่นนะ ใส่ผู้เดียวจนเบิด
กินเผื่อกันแน่สิ
โอ้ย สนุก มีท้องแต่ผู้เดียว หมู่มานำกัน หมู่มานำกันบ่ห่วงเลยพะล่านี่แนวใดวะ เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทีมงานเฮา
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันประจำดอก
หยอกกันประจำวงนี้นะครับพี่น้อง โอ้ ใส่ปลาคอแม่นซะ เอา ไปเพิ่นไปเลี่ยมก่อนบัด เอาใส่เพิ่นก่อน ใส่ปลาคอ เอา บ่ฮักหมู่สิฮักไผพี่น้องเอ้ย เอา
เอิ่มละ
ก็ทดลองนะ ทดลองว่าอิ่มแล้วไปบ่ล่าว่าซั่น ดึกคือเก่า
ถ้าอิ่มแล้วป้อนให้แล้วแม่นกลับเอา กลับเอา
เอาแจ่วน้ำพะล่า แจ่วน้ำ คันใส่ผงแก้มไว้คือลิงเนี่ยมันสิใส่ไว้เลยได้พะล่านี่ เอา ติ๊บข้าวก็ติ๊บข้าวเจ้าของดอก เอา เออ ได้ละขวดน้ำขวดดิ
มายามใดก็ โอ้ย เขากินข้าวมาได้เด้เพิ่นว่า
พอแล้ว
เดี๋ยว
เมือฮอดเฮือนยังกินไหม
กินข้าวยามใดยัง
แล้วมื้อแลงพ้อกันทางเพจหลอยวันแมนโชว์ แฟนเพจนะครับพี่น้องครับ มื้อแลงสิร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง ขอบคุณที่ผู้เพิ่นโอนมาลัยน้ำใจให้ รางวัลน้ำใจให้นะครับ นะครับ เมื่อคืนนี่ก็มีหนุ่มโก้อีสาน 300 มีพี่ มีเจอัน เจหยังเกาะ กาแฟโบราณนะครับ ผมก็บ่ได้อ่านครับ บ่ได้ เดี๋ยวมื้อแลงจังสิไปอ่านใหม่นะครับ เจ๊นางบ่หรือเจ๊หยังนี่แหละครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอื้อยเด้อนะครับ คันเบิ่งคลิปนี้ผมลืมชื่อนะครับ ชื่อได้แต่ว่ากาแฟโบราณ เจ๊นง เจ๊นง กาแฟโบราณนะครับ แม่นแม่นแม่น แล้วก็เมื่อกี้พี่ย่านำนะครับ พี่น้องครับ นี่ขอบคุณพี่ย่านำเด้อบางหัน กำลังแรงใจให้จารย์หลอยเพิ่นว่าขอบคุณครับเอื้อย เอา คลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พ้อกันมื้อแลงครับ ทางเพจหลอยวันแมนโชว์ แฟนเพจนะครับ ทีมงานเฮาสิร้องเพลงม่วนซื่นกันนะครับ เดี๋ยวจะได้ติดตามกันนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
ติดอยู่เด้อ
โอ้ จัดจัดจัด มื้อแลงเฮาจวดจวด